อ่า อยู่แถวนั้นเนี่ย มีหัวใหญ่นะอยู่ตรงเนี้ยเขาก็เกี่ยว
นี่แต่ไปต้มแบบหัวมันได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้มไม่ได้
ไม่เหลือ
ต้องเรามาขุดไม้เท้ายายม่อมไม่จะ พาไปทำแป้ง ลด ความอ้วนคนที่มีไขมันเยอะๆพาไปทำ เมนูเด็ดเราจะพาไปสอนนักเรียน
ไม่ได้ไม่มีอะไรกัน
มีไง
ไม่มี
เราเอาเอาไม้แทงนี่นะ น้ำท่วมแต่ว่าเราใช้เวลาของน้ำท่วมมาหาสมุนไพรเอาไม้แย่หน่อยๆนั้นแต่นั้นน่ะปักดูตรงมันไม่อยู่หัวใหญ่อาจารย์เจอเมื่อกี้
หัวนี่ยังไง
คนละต้นกัน น้ำท่วมน้ำไม่ท่วมมาแต่ว่า รอบบริเวณอำเภอน้ำท่วมเรามาครับ หา
ไม่มี
นี่อ่ะนี่ เนี่ยอยู่นี่นี่นี่ อยู่ตรงนี้ละนั่นน่ะ นั่นน่ะเจอ ไม้เท้ายายม่อม เอาไปสอนวันที่เก้าสิบสิบเอ็ดธันวา สอนทำแป้งทำกาแฟไม้เท้ายายม่อม ทำขนมกระบวนการจะอยู่ในห้องเรียน นี่คือพามาขุด แป้งไม้เท้ายายม่อม
ไม่ใช่อาจารย์
อะไรอ่ะ
ลาดพร้าว
มาหายไปไหนอะหัวใหญ่เมื่อกี้นั่นตรงกันสองกอระวังนะที่ตีนะเคลียร์เคลียร์ซ้ายให้เขาก่อน อันนั้นสองกอเคลียร์ไว้นั่นน่ะ
ดีๆนะครับ
สี่กอต้องเคลียร์ต้องต้องหมายไว้เดี๋ยวมันมันซ้ายมันไปกรอบเคลียร์นี่กรอบให้เขาด้วย
เดี๋ยวครับ
สองกออ๋อ มันไม่จะอยู่ใกล้ต้องไอ้ว่า นี่ขุดมาเท้ายาม่อม นี่ น้ำท่วมแต่เราตรงนี้น้ำไม่ท่วมก็มาหายากันเพื่อให้ อ่าขึ้นมาแล้ว หัวใหญ่ไหมโอ้ ไม้เท้ายาม่อมตัวผู้กับตัวเมียพาไปทำแป้งพาไปทำกาแฟไปทำเป็นขนม หัวใหญ่อ่า ไม่ได้ระมัดระวังมือเดี๋ยวโดนกระเบื้อง
หัวใหญ่ครับ
สบายดีนะไม่ท่วมที่วัดนี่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 ดูดูหัวใหญ่หัวใหญ่เห็นไหมนี่ หัวใหญ่มากเลยนี่อยู่ในถุง เนี่ยได้มาเป็นกระสอบเลยดินี่ เพชรเม็ดงาม ยกขบวนกันมาขุดตัวนี้ มันเท้ายายม่อม ก็มีมีเอนไซม์ที่เป็นเอนไซม์ธรรมชาติล้วนๆ เป็นเอนไซม์ธรรมชาติล้วนๆที่ เราพามาแปรสภาพเป็นแป้งส่วนหนึ่งก็พาไปต้มเป็นยารักษามะเร็งได้อย่างดี จ้าพุทธระวังเท้าอาจารย์ด้วยครับไอ้ยะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ได้ขุดเอง อ่า นี่ต้น นี่ต้นเห็นไหม เนี่ยต้นของไม้เท้ายายม่อมพฤศจิกาเนี่ยเราต้องรีบขุดนี่นี่นี่กอใหญ่นี่นี่มา
ว่านี่ยังเหลืออีกก้อนนี้
เออเดี๋ยว เนี่ยนี่คือมันลงหัวแล้วเนี่ยหัวมันอยู่ในเนี่ยเนี่ยในต้นกับมันเนี่ย ต้นไม้เท้ายายม่อมเขี่ยช้าๆห่างจากต้นหนึ่งคืบเนี่ยหัวอยู่บริเวณเนี้ย เนี่ยหัวอยู่บริเวณนี้ อ๋อ เขี่ยง่ายอยู่ชอบอยู่ป่าทรายทะเล เวลาว่างช่วงนี้ น้ำท่วมรอบ เราแต่เรามาได้อยู่แถวใกล้ๆวัดริมทะเล ใจเย็นๆใจเย็น หัวนึงก็บางหัวก็หนึ่งกิโลสองกิโลเยอะแต่ริมทะเล
ไม้ นี่อยู่นี่นี่มา ระวัง ระวังนะเออห่างมาหน่อยนึงเออ
โอ้ระวังอย่าหูอยู่หน้าจอบอ่ะหัวแตกอ่ะ แต่ว่ามันต้องใช้ว่ามันชอบงานแบบโหดๆแต่งานละเอียดว่ามันทำไม่ค่อยได้ แต่งานละโหดๆนี่มันเอา โอ้ มะพร้าวล้มทั้งต้นนะขุด
ไม่ใช่ ข้าวใหญ่มาก
ขุดไม้เท้ายายม่อมมะพร้าวล้มทั้งต้น
นั่นแหละ
โอ้ยใหญ่โอ้อย่ามือเขี่ยเนี่ยเดี๋ยวโดนกระเบื้องโดนอะไร
เดี๋ยวโดนกาบหอยเดี๋ยวโดน
อืม
เลขที่ออก
ขั้นตอนในการทำ ไม้เท้ายายม่อมก็คือ เอ่อเราพาไปหั่นบางๆ แล้วก็ พาไปปั่นกับน้ำ เอ่อน้ำ ปูนใส ขยำขยำทิ้งไว้หนึ่งคืนทำอย่างนี้สี่รอบแล้วก็จะได้แป้งไม้เท้ายายม่อม แล้วก็พาไปทำเป็นกาแฟทำเป็นขนมได้สารพัดประโยชน์ อันนี้ก็จุดหนึ่ง โอ้ยเนียนสองซีกแล้วเนียนแล้ว เห็นไหม
โดนแล้ว โดนแล้วหนึ่งหัว เออไม่ใช่
ยังยังอีกถ้ามันมีแง่งมันยังอีกเออเออนั่นน่ะ
อ่ายังมีหัว
ก็ก็นึงก็ตกประมาณนะสองกิโลหรือสามกิโล นั่นครับนะ จะไปดูฝั่งนู้นต่อ เดินไปต่อนะจ๊ะโยมเคลียร์เคลียร์ซ้ายให้เขาด้วย คลื่นซัดสารน่ากลัวเลย เอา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  ไหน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  เนี่ยได้สองกระสอบแล้ว นี่ ตรงนี้อีกจุดหนึ่งจุดใหญ่ นี่เพิ่งกลับมาวันนี้ไปพลิกเจอมา มันอยู่ไม่ลึกแล้ว
เนาะมันไม่ผลกันแต่
เจอปะตาจัน
ไม่เจอเลย
ไหน แล้วไอ้รากของมันอยู่ไหนอ่ะไอ้ต้นเง่าของมันนะ เจอมันตะกี้ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ดินให้เขาด้วย เคลียร์ดินให้เขาด้วยเดี๋ยวยาย สวนเจ้าของสวนเขาว่าเอา
ว่าลูกเฮ้ยอยู่นี่
ยังมีมีมีอยู่แถวนั้นน่ะ
มีไม่ได้เอาหัวนี่นะ นายกูอันนี้
แรงมาขุดแย่อีกเว้ย เอาออฟ เออจริงไงออฟนะออฟรีบกลับวันนั้นกล้วยงาช้างก็ไม่ได้ขุดไป
พวกหายัง
เป็นภูเขา
ข้างหลังยังแน่นอนอยู่ต้นเงา
ไม่เจอเลยมันไม่จะอยู่ลึกขนาดนั้นนะมา
เหลือนี่หน้าลิ้นมัน นี่มันลิ้นนี่ ไม่เจอไม่มีไม่รู้ รู้ละ หน้ารู้ละ
ทำไมตรงนี้มีเปล่านี่ที่
ได้เลยได้เลยได้เลยแต่ต้องมาเลย
นี่ลูกนี่ ใบมันเหลืองแล้วเราพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวได้แล้วเนี่ยแก่แล้ว โอ้ยเนียน อืม งัดทั้งงัดโอ้ขึ้นแล้วเสียงดังแล้ว ฝนแรง นนได้มาสอบใหญ่เลย ได้มาแล้วสองกระสอบแล้วนี่ สิทธิ์ถือมาแล้ว เราจะพาไปทำกาแฟไม้เท้ายายม่อม มีเป็นดง
ในหัวที่ออก
นั่นน่ะ ได้มาหัวหนึ่ง
มีหัวหนึ่ง
นี่หัวนี่หัวเล็ก อันนี้ต้นสีสีเขียวก็จะเป็นตัวผู้ ถ้าสีแดงเป็นตัวเมีย
โอ้ ตัวผู้หัวเล็กตัวเมียหัวใหญ่ นู่นอีกต้นหนึ่ง
เยอะแยะเป็นดงเลยเนาะเนาะ มันชอบขึ้นอยู่ริมทะเลป่าทราย หมดแล้ว
นี่ได้มาเร็ว เอาอีกเหรอ
เอามาอีกเหรอ
นี่หัวนึง
อ๋อนั่นแต่เม็ดเล็กๆเราจะพาไป ปลูก
นู่ นู่ ต้นแห้งนะนู่
นี่นี่เอามีดงอเกลี่ยตรงนี้นี่ต้นใหญ่นั่น นี่หมานี่นี่ ไม่งอหายแล้วเหรอ มาทายามะมีสองชนิดชนิดต้นเนี่ยจะมีดอกแดงกับดอกขาว แล้วชนิดหัวนี่ก็มีเขียวกับแดง สองสายพันธุ์สี่ชนิด มีสรรพคุณมาทายามอมชนิดนี้ที่เป็นหัวเนี่ยมีแป้งเยอะ คือขุดแล้วก็พาไปทิ้งไว้หนึ่งเดือน เพื่อให้แป้งมันเกิดหลังจากนั้นแล้วจึงพามาทำเป็นแป้ง ทำเป็นเมนูอาหารต่างๆเนี่ยเราจะไว้สอนวันที่เก้า สิบ สิบเอ็ด ธันวาในการสอนแปรรูปผลิตภัณฑ์แป้งมาทายาม่อม เพื่อเป็นอาหาร เป็นเครื่องดูแลสุขภาพ อ่ะคนที่มีปัญหาเรื่อง มะเร็งหรือว่าอ่อนล้าหรือว่า เป็นผู้ไข้ติดเตียงเรียนรู้ในการทำแป้งมาทายาม่อมเพื่อดูแลสุขภาพ
ดักปัง
เอ้ยทวารเถาสวาทนั่นนะเถาสวาทระมัดระวังไม่ได้
สว่าง
อันนั้นเถาสวาท
หน้า
ช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่าไฟดับที่วัดไฟก็ดับ ไม่มีไฟฟ้าดีว่าได้ไปชาร์จกับรถยนต์ ไม่มีแล้วตาจันถมให้เขาด้วย เคลียร์เคลียร์เคลียร์
นี่ไงหัวมันอยู่นี่ ไม่ใช่หัว
หัวใหญ่นั่นน่ะ
อันนี้เน่าแล้ว
อันนั้นมะพร้าว อ่า ถมถมให้เขาด้วย ขุดจนออกน้ำเลยตาจันเนี่ย มาเจอแล้วหมดแล้ว ไม่ลึกแล้วนะนะเอามือควัก ได้แล้วนะอยู่ไม่ลึกแล้ว
ครับมันเรียน
จบไม่อยู่ นั่นแหละ
อยู่ไม่ลึกแล้ว
ซวกเลยเอาเอาจอบซวกเลย
ว่าจับหัว
ใกล้ๆอ่ะเอาเอาปุ๊บตรงนั้นเลย
นั่นน่ะออกแล้ว อ่า หัวใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่หรอกต้นเล็ก
นั่นน่ะ นั่นน่ะโอ้หัวใหญ่นะ
เหลือ
หัวใหญ่ใช่ไหม
นี่
นั่นลูกของนั่นลูกนั่นหัวใหญ่นั่นน่ะ
ลูกมันนู่นนู่นหัวมันอยู่อีก
นั่นน่ะ อ่า
อ่านั่นแหละ นั่นแหละ
อย่าขูดให้หัวแตกอีกกันเดี๋ยวต้องเย็บอีก
จะเอา
มันอยู่ไม่ใช่ลึก
เฮ้ยหัวเล็กเหมือนกัน
นั่นแหละ
ยังยังมีอีกหัวนั่นน่ะนั่นลูกของลูกเราไปขยายพันธุ์ลูก
ต้นมันเล็กๆ
นั่นนั่นนั่นมี
นั่นนั่นยังมีหัว ช่วงไปอีกทีนึง
โน่โน่ติดจับเอาไป
เอาที่หน้า
ไหนอาทิตย์ ไม่เน่าอันนู้นเหรอ
ไอ้นี่หัวใหญ่
นี่หัวใหญ่มากดูนี่หัวนี่เป็นกิโลแล้วเนี่ย จ้า มาทายาม่อม อ่าสรรพคุณ อ่าคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ ครอบคลุมโดยการดูแลสุขภาพอย่างดี แต่ต้องพาไปทำเป็นแป้ง ขั้นตอนการทำเป็นแป้งเนี่ยต้องเรียนรู้ อ่าใคร อ่ายังไม่ได้สมัครในวันที่การเรียนทำแป้งมาทายาม่อมเก้าสี่สิบเอ็ดธันวา ก็รีบสมัครให้เรียบร้อยเรียนรู้ แป้งมาทายาม่อมทำเป็นขนมต่างๆนานาทำเป็นแป้งทำเป็นกาแฟทำอะไรเป็นผลิตภัณฑ์เสริมความงาม ก็แป้งมาทายาม่อมเนี่ยจ้ะ
ขุดอีกทีนึงอันนั้นแหละนั่นแหละหัวใหญ่เลย
เนี่ย
เออเอาขอช่วงอีกทีนึง เอา
หัวใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่
นี่ขุดแล้วขุดแล้ว
อีกทีนึง
ระวังระวัง
อย่าให้ใกล้หัวมันมาก
เออ เออขาดเลย
สอง สาม
เรียบร้อย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เดินมา
นี่เล็กๆสามหัวนะหัวเล็กๆกัน
โอ้นั่นแหละหัวใหญ่
ลูกของเห็นลูกเล็กได้แล้วเขี่ยดินถมด้วย อาทิตย์
โอ้นี่หัวใหญ่
เก็บนี่นี่หัวใหญ่มากเลย สองหัวสองกิโล ไปเอาตรงไหนเอาในดิน นี่นี่หัวเล็กนี่ลูกกันไหม อ่า เขี่ยให้เขาด้วยเขาจะได้ไม่ว่าเรา เรามาเอาสมุนไพรแล้วเราก็ปลูกไว้ตามเดิม ก็ ยี่สิบกิโลสดเราจะได้แป้งประมาณสัก อ่าห้ากิโลห้ากิโลแป้งจะได้เป็นแป้งผง นี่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 หมาหมาหมาต้นแห้งนี่เกี่ยหลุมไม่ได้ นี่นี่นี่ นี่นี่คนคนคน
อันนี้ชื่ออะไรพระอาจารย์
พันคองูขีแดง นี่ก่อใหญ่ก็อยู่ในนั้น
นี่เหรอ
อ๋อ พันทอง
มาเขี่ยเขี่ยรอยไว้เขี่ยรอยไว้เขาจะได้ไปขุดได้ง่าย
พันทองเขียวงู
นี่กอนึง
นี่ยายเหลือไหมกูเด็
เดี๋ยวมันก็ตามไปไม่มีขุดทันหรอก
ผมเกี่ยวคนเดียวกัน
พันเท้าพันมือผมเนี่ย
ได้แบบทำง่วง อ่า
นี่ต้นหนึ่ง
ฟังฟัง
หัวใหญ่มาก
นี่หัวใหญ่นี่ หัวนี้ เป็นกิโล
นักเรียนเอ๋ยดูความลำบาก มาแล้วก็อย่าใช้ให้มากนะ เอายก ตะโกน
นั่นแหละ มีกิ้งกลางดงด้วย
ตะโกนตะโกน เนี่ยเดี๋ยว
นี่ก็อีกแบบหนึ่ง ดูดูมาดู
มาแบบไม่พลาดเลยนะ
เป็นดง
ไม่ให้ตั้งหลักเลย
ตรงนี้บางคนตอนว่ามันเปรี้ยวๆตอนนี้เขา ทำเทไปไม่เห็นบางคนเขาไม่ได้คิดยากหรอกเขาจุดจนปุ๊บลง
เป็นดงเลย
นี่ไงอะไรก็จุด
ระวังระวังด้วย
อ้าวจะเสร็จ
ก็ เรา โครงการสมุนไพรเป็นอาหารอาหารเป็นยาครัวไทยครัวโลกนี้เราจะสอนเรื่องการแปรรูปผลิตภัณฑ์ของสมุนไพรให้เป็นอาหาร ในการดูแลสุขภาพเช่นเดียวกันทรัพย์ในดินถิ่น ในป่าที่เป็นทรัพยากรอันล้ำค่า เพื่อจะใช้เป็นอาหารในการดูแลสุขภาพในครัวเรือนทุกเพศทุกวัยสามารถเรียนรู้ทำได้ทั้งหมด เมนูวันนี้ที่เราจะพาไปทำก็คือ แปรแปรผลิตภัณฑ์ไม้เท้ายายม่อมให้เป็นแป้ง เพื่อทำเป็นอาหารต่างๆนานา ถือว่าเป็นแป้งไม้เท้ายายม่อมที่มีเอนไซม์ธรรมชาติมากที่สุดนี่หัวใหญ่ดูดู กอหนึ่งก็ได้ประมาณสองกิโลถึงสามกิโล แล้วแต่ ขนาดของหัว
เราที่เก็บคนนั้นหรือเปล่า
เนี่ยให้ได้เรียนรู้ ช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่ากลางคืนไฟดับที่วัด แต่ออกมาหายาได้ เขี่ยเขาด้วยต้องก็ถุม
หายไปไหน ไหนอ่ะ
หัวแตกมาแล้วว่าทิศขุดได้ดีดิเนียนมาแล้ว แล้วไม่เรียนรู้วิธีการขุดเลยเมื่อกี้ เนียนหมดสองซีกเลย นี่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 
อาจารย์คุณ
ก็จากต้นมาหนึ่งคืบไปรอบเลย จากต้นมาหนึ่งคืบไปรอบ
เมื่อกี้สับตรงไหนตรงนี้เรา
ตรงนั้นตรงล่างอ่ะตรงล่างนั่นแหละ
เนียนหมดแล้ว
หาไม่เจอแล้ว นั่นแหละ ปุ๊บ อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ อีกอีก ข้างนี้ข้างนี้ เออข้างนี้ข้างขวานี่
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
ซ้ายเลย
หนึ่งคืบ
ตรงนั้นมีไก่กุดดีนะตรงนั้นตรงเย็นนะ
ไหนอ่ะ
หลังอาจารย์นั้น
ตรงเย็นนะมีไก่กุดดีไป
หนึ่งคืบรอบโคนแล้วก็เจอหัว
ขาด
แต่ถ้าว่าตา สิทธิ์คุดทีเดียวหัวแตกสองซีกเลย โอ้ยสิทธิ์เอ้ย
โอ้ย
นี่ดูตองไอ้ตองไปเลย
ที่ว่า
เออว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องรับไอ้
ถมแล้วนะเนียนมาแล้วหัวนะ
ไปไหนแล้ว
ถมเลยถมเลย
เอานี่ไงอยู่
ไหนอ่ะ
นี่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 
เอาอยู่นี่ขึ้นมาแล้ว
นั่นเนาะ
นี่
นี่ที่ว่า
เออ
นี่ ที่ว่าซีกหนึ่งมันนี่
สิ่งหนึ่ง
นี่
นี่ตอนนี้
ถ้าเราไม่เรียนรู้วิธีการขุดเนี่ยเราก็จะควันหัวของไม้เท้ายายม่อม
นี่ นี่ครับอีกต้น
เขี่ยเขี่ยเขี่ยดินไว้เป็นรอยถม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 ให้เรียบร้อย
ขึ้นมาแล้วจะหาไม่เจอ
ระวังกับเบื้องระวังไม้อะไรด้วยแทงมือด้วยระมัดระวัง
ต้นมี เออที่ข้าวหัวนี้เว้ย
นั่นนะ นั่นหัวใหญ่เลยนั่นน่ะ
หัวนี้เป็นโล ถ้าไม่ได้ไปว่ามาถึงหัวนี้
ดูมาดูของตองนี่นี่หัวใหญ่นู่น
หัวใหญ่นะ
นั่น
เอาวะ
นั่น
ก็ไปว่าใหญ่ว่าแล้ว
นี่ เอาติดเอาเก็บติด
เออ ดาวดาวบัวนะ
หัวเบลอเลย
นี่ หัวใหญ่มาก
นอก
จำรอยได้ไหมตาจันอยู่ตรงไหน
นี่
อ่านั่นนะอ่า
นอกอยู่นี่
จากต้นรอบเลยกว้างหนึ่งวาแล้วก็หัวจะอยู่ตรงนั้นแหละ เราต้องเรียนรู้
ไม่พาไปแล้วเลยไปนิดไม่พาไปแล้วเลยในกระรบ แต่จะอยู่หนอได้เหมือนแล้ว
บรรยากาศดีแต่ว่าน้ำยังไม่ลดเลยอำเภอหลังสวนบางพื้นที่ก็ลดแล้ว ระวังไม้จะลงที่หัวตาจัน
แต่ว่าผมพยายามเอาข้าวที่พี่โลกไปชอบงานจบเลย แต่เคยที่บ้านครับสามสิบได้ ตอนเมื่อพาไปแล้วแต่ว่าผมเพิ่งเอารอบมา ตัวไหนเขาอยู่วัดอยู่วัดแต่ไม่รู้วัดเมื่อกันจะขอวัดไปอยู่ วันเดียวมาอยู่ที่บ้านพี่
เอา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  ติดเก็บใส่กระสอบไว้
ไปได้ข้ามเลยไปได้ลูก
เอากระสอบไปด้วยอ่ะ โอ้โหต้นนี้ต้นใหญ่มากเลย เฮ้ย แทงแทงให้รอบแล้ว
เลย
ตอง แล้วก็งัดขึ้นจับเลย
ขวานทุ่นเลย เดี๋ยวลูกไอ้กูไปหาหาโต๊ะแกขวานทุ่นเลย ปักมาอย่างนี้ทอดมาเลยกันแน่ ทอดมาแล้วกูไปหาว่าโต๊ะ
ตองตองแทงให้รอบเลย
แม่วิ่งอยู่
อ่า โอ้ยโดนหัวแล้วตอง
นี่ มาตรฐานหน้ามีมัดอย่าเล่นข้ามนะ
อ่า แทงให้รอบแล้วก็งัดง่ายนะ
ข้าพี่น้องอย่างตอนนี้ยังไงไม่ได้พูดถึง
ยัง สองเริ่มเป็นละ อันนี้น่าจะอันนี้น่าจะประมาณเกือบสองกิโลหัวเนี้ยดูต้นได้เพราะว่าต้นแก่เต็มที่แล้ว ฤดูการเก็บเกี่ยวมัธยมก็คือเดือนพฤศจิกาธันวา เมื่อเก็บเกี่ยวแล้วทิ้งไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน ก็จะเริ่มลงแป้งเต็ม
ไม่ เดี๋ยวฟ้าเลยลงนี่ถ้าพูดตะวันน้ำที่ล้างเนี่ย
หลังจากนั้นก็แปรสภาพ
น้ำเนี่ยตรงนั้นนะไฟล้าง
แปรสภาพก็คือพาไป ล้างให้สะอาดหั่นเป็น ชิ้นบางๆพาไปฝน
มามา
กับแป้งน้ำส้มขอโทษขออภัยน้ำ น้ำน้ำปูนด่าง นะต้องเรียนรู้กระบวนการทำถ้าถ้าว่าดูชมวิดีโออย่างเดียวไม่ได้
จะหัว
วันที่เก้าวันที่สิบสิบเอ็ดธันวาก็จะมีการ สอนปริผลิตภัณฑ์นี้แหละโยม สมุนไพรที่มีประโยชน์มากหัวใหญ่อะ
นี่หลังพี่ลง เป็นลงหรอ มาไปทางนี้เราควายนู้นเราข้างให้ทน ให้ของย้อนเขามาแล้ว อืม เขาไปแล้ว
ใครอ่ะ
น่าไปสับหัวกันเลยเขาไปทางเดียวกัน มาจะมานี่มาก็ไม่ นี่ เรื่องตรงนี้ตัดตรง
สองไม่เจอเดียวหัวใหญ่ ไม่มี
นี่
ถ้าไปทางนั้นน่ะ
นี่ไว้ไว้ไว้ตัดตรงเลยตรงนี้ขึ้นมาพวกนี้มาขึ้นมานี่
เอาเอาเอาโน่ใส่กระสอบไปโน่
เนี่ยอะไรมาควายมาเรียน
มีเป็นดง
นั่นนั่นไงพี่ตอง นี่พี่ตองข้างหลังนู้นพี่ดู
ลองนี่
เดี๋ยวเพื่อนทำไม่ทัน
ตามมาดีเลยประมาณนี้ขึ้นมาพี่อ่ะ
เฮ้ย
ยัง นั่นน่ะนั่นมัน
นี่ นี่ต้นของไม้เท้ายายม่อม
อะไร
ลอง